นี้ขบวนรถ ธรรมดาดีเซลรางขบวนที่ สองเจ็ดเก้า ต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกำลังจะ เข้าเทียบที่สถานี รถไฟชุมทางฉะเชิงเทราในชานชาลาที่สองนะครับ ผมบอกวันนี้ใช้บริการและผมหวังว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้ประชาชนอีกครับขอบคุณครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ